สุดท้ายของม หก และปวสสาม นะ ความสามัคคีกันนะคะ
เราจะลองสอบเรื่อง question tag กันนะคะ เช่น you are John ก็จะตอบเป็น เขียน ฝั่งนี้อ่านว่าอะไรคะ
เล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  โววัดวัด ทีวี
ตอบว่า เล่นทำไมคะนักเรียนลุกขึ้นมาตอบเดี๋ยวนี้ด้วยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปให้มึงนะ มึงซ่อนให้กูด้วยนะ
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้เออเก็บไว้ให้
เอ้ยรู้เรื่อง
ครูครับมีคนโกงข้อสอบครับ
คุณแม่ทราบไหมคะว่าลูกของคุณแม่สร้างวีรกรรมเอาไว้คือ โกงข้อสอบแถมยังทำร้ายเพื่อนในห้องอีกด้วยค่ะ
ฉันไม่เชื่อ ลูกฉันเป็นคนดี ไม่เคยเกเร คุณมีหลักฐานไหมมากล่าวหาแบบนี้
มีค่ะ นี่ค่ะหลักฐาน
เฮ้ยขวัญทำไรอ่ะ
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เหี้ย
นี่ต้องถ่ายรูปก่อน
ข้อคิดจากเหตุการณ์ การโกงไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา การโกงข้อสอบอาจดูเหมือนเป็นทางลัด แต่แท้จริงแล้วเป็นการทำลายความเชื่อถือของตนเอง และไม่ช่วยให้เราพัฒนาความสามารถที่แท้จริง ผลของการกระทำมักตามมาเสมอ การโกงข้อสอบอาจถูกเปิดเผยได้ และการโต้ตอบด้วยความรุนแรงยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายกว่าเดิม การแก้ปัญหาด้วยความรุนแรงไม่ใช่ทางออก การใช้กำลังไม่ได้แก้ปัญหา แต่กลับสร้างความเสียหายต่อความสัมพันธ์และตนเอง เรียนรู้จากความผิดพลาด ความผิดพลาดเป็นบทเรียนที่สำคัญ เราสามารถนำสิ่งที่เกิดขึ้นมาปรับปรุงตัวเองเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำ ความกล้าหาญของเพื่อนเป็นสิ่งที่ควรยกย่อง การที่เพื่อนกล้าพูดความจริงกับครู แสดงถึงความมีจริยธรรมและกล้าหาญ ซึ่งควรเรียนรู้จากเขาแทนที่จะโกรธเขา ผลกระทบของการทำสะท้อนสู่ตนเอง โกงและการทำร้ายเพื่อนทำให้เราเสียชื่อเสียงและถูกลงโทษ สอนให้เราคิดถึงผลลัพธ์ก่อนลงมือทำสิ่งใด สำคัญคือ สัตย์และการควบคุมอารมณ์จะนำไปสู่ความสำเร็จในระยะยาว ความผิดพลาดคือโอกาสในการปรับปรุงตัวใหม่
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิไลวรรณ วงศ์สุวรรณ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสามเลขที่สี่สิบ แสดงเป็นครูค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกนกวรรณ บัวนิมิตร อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสาม รับบทเป็นแม่ของพานุวัฒน์ บุญนิมิตร
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกรวินหอมสุข ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสามเลขที่สามสิบแปดค่ะ เป็นนักแสดงประกอบค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว supphalak ลาวะ เลขที่ ยี่สิบแปดมสี่ทับสาม รับบทเป็นแม่ของชนาพัฒน์
สวัสดีครับผมนายกฤษกรขุนทองเลขที่ห้ารับบทเป็นเพื่อนชนาพัฒน์ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อ นายนพกรน้ำทิพย์รับบทเป็นเพื่อนของพัฒน์ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนาพัฒน์นาเอก รับบทเป็นเพื่อนกิตกรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายบุรีกโตเลขที่เก้ารับบทเป็นลูกน้อง พนุวัฒน์ครับ
สวัสดีครับผมนายพานุวัฒน์พิมพ์ใสเลขที่หกรับบทเป็นหัวโจกครับ
สวัสดีครับ ผมนายผลิตภพเจราเลขที่สาม รับบทเป็นลูกน้องหัวโจกครับ